สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมสนมนิววาไรตี้อยู่ในขณะนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์โตโยต้าอำเภอ ท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งมีรถเปิดตัวรุ่นใหม่ออกมาเป็นรถกระบะที่เปิดตัวใหม่ในปี สองพัน ยี่สิบ เดี๋ยวไปดู รถที่เปิดตัวใหม่กันครับ
สวัสดีครับผมประภัสสรวงศ์เจริญนะครับหรือว่าอาจารย์ธรนะครับผู้จัดการขายโตโยต้าสุรินทร์นะครับวันนี้ ยินดีต้อนรับนะครับท่านแอดมินเพจสนมนิวส์นะครับที่ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนโตโยต้าสุรินทร์สาขาท่าตูมนะครับซึ่งวันนี้เรามีการจัดงานเปิดตัว Toyota Hilux Revo Minor Change สองพันยี่สิบ นะครับที่จอดอยู่ด้านข้างผมตรงนี้นะครับ คันนี้นะครับ จะเป็นรุ่นที่ low floor นะครับหรือว่าเป็นกระบะที่ไม่ได้ยกสูงนะครับภาษาบ้านเราก็คือตัวเตี้ยนั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้มีการเปิดตัวไปเมื่อวันที่สี่มิถุนาที่ผ่านมานะครับตอนนี้กระแสหรือว่าการตอบรับสำหรับ Hilux Revo Minor Change สองพันยี่สิบ เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับวันนี้เราก็เลยนำรถทดลองขับนะครับแล้วก็มีรุ่นที่เป็นตัวโชว์อีกคันหนึ่งนะครับมาให้ลูกค้าที่ทางเขตพื้นที่ท่าตูมแล้วก็ใกล้เคียง ได้เห็นกันนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาลองกันนะครับตอนนี้ก็ลูกค้าท่านหนึ่งก็กำลังลองอยู่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อยากจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับ ความเปลี่ยนแปลงนะครับมาดูว่ามันมีอะไรใหม่บ้างสำหรับ Hilux Revo Minor Change สองพันยี่สิบ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับก็จะมีอยู่สี่หัวข้อด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบนะครับเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเรื่องของสมรรถนะช่วงล่างนะครับและ ความบันเทิงและการเชื่อมต่อนะครับซึ่งสี่หัวข้อหลักตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงสำหรับ Hilux Revo Minor Change สองพันยี่สิบ ตรงนี้นะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูเรื่องของการออกแบบก่อนนะครับแน่นอนครับมองเห็นแต่ไกลเลยนะฮะ เป็นกระจังหน้านะครับที่มีความโดดเด่นนะครับแล้วก็ดูบึกบึนแข็งแรงนะครับซึ่งเป็นคอนเซปต์การออกแบบสำหรับการเปลี่ยนแปลงรอบนี้นะฮะ เขาจะว่าไปแล้วนะครับก็จะมี ดี เอ็น เอ ความใกล้เคียงความคล้ายนะฮะสำหรับ โตโยต้า Hilux ไม่ใช่สิครับ Toyota Tacoma นะครับที่อยู่ ที่อยู่ที่ ที่ขายอยู่ที่อเมริกานะครับเป็นหลักเลยซึ่งถือว่าเป็นรถกระบะออฟโรดที่ได้รับความนิยมแล้วก็การยอมรับ ทั่วโลกนะครับ เราจะเห็นนะครับตาม เรียกว่าโดยเฉพาะใน YouTube เนี่ยเยอะมากนะครับ Tacoma เนี่ยเขาจะมีเป็นต้นแบบของรถออฟโรดของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ สอดรับกับเรื่องของไฟหน้านะครับที่มีเส้นสายที่รับกันกับกระจังหน้านะฮะ ถ้าเป็นในรุ่นที่ยกสูงนะครับรุ่นมิดขึ้นไปก็ จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบโปรเจคเตอร์ที่เป็น bi-beam นะครับ bi-beam ก็คือจะมีไฟต่ำไฟสูงอยู่ในหลอดเดียวกันสำหรับคันที่เห็นอยู่นี้เนี่ย จะเป็น ยังเป็นซูเปอร์ฮาโลเจนเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่ว่าโคมก็คือรูปร่างเนี่ยจะเป็นแบบเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงที่มี เพิ่มเติมเข้ามานะครับถ้าเป็น รุ่นที่มียกสูงนะครับก็จะมีเรื่องของล้อแม็กนะฮะที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเป็นคันที่จอดอยู่ตรงนี้นะฮะจะเป็นรุ่น Entry นะครับ Entry เขาก็จะ บอกก่อนนะครับว่าลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นลูกค้ากลุ่มของ นำไปตกแต่งสวยงามนะครับมีการเอาไปเปลี่ยนล้อแม็กนะครับมีการไปโหลดเตี้ยนะครับซึ่งเราก็จะเห็นกันเยอะมากนะครับ ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยนับวันจะมีขนาดกลุ่มที่ใหญ่มากขึ้นนะครับเพราะว่า เราจะเห็นเจ้าของธุรกิจที่อายุน้อยๆนะครับอายุ ยี่สิบ ต้นๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อาจจะมีการขายของทางออนไลน์หรืออาชีพสมัยใหม่ที่ สร้างรายได้นะครับอย่างมั่นคงก็ มีการมาออกรถนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็คนกลุ่มอายุน้อยเหล่านี้เนี่ยมักจะนำไปแต่งเพื่อความสวยงามนะครับรุ่นนี้ก็เลยมีการทำออกมาเพื่อรองรับกลุ่มนี้โดยเฉพาะนะฮะจะเห็นว่าล้อที่เห็นเดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นล้อกระทะนะครับ มีขนาด เพียงแค่สิบห้านิ้วเท่านั้นเองนะครับแต่ ไม่ต้องไม่ต้องวอรี่หรือว่าไม่ต้องเป็นสาระสำคัญมากนะเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเวลาก็ซื้อไปเนี่ยเขาไปเปลี่ยนเป็นล้อแม็กทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ยังมีโป่งล้อนะครับที่ใส่มาให้จากโรงงานเลยนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าในกรณีของโป่งล้อเนี่ยเวลาที่นำรถเข้าไปเปลี่ยนล้อแม็กเนี่ยปกติหน้ากว้างของล้อแม็กเนี่ยจะมีตั้งแต่หลายขนาดมากๆนะครับก็ มันอาจจะล้นออกจากตัวรถนะครับดังนั้นเนี่ยการใส่โป่งล้อเนี่ยเพื่อไม่ให้หน้ากว้างของล้อแม็กเนี่ยล้นออกมานอกตัวรถซึ่งจะทำให้ผิดกฎหมายนะครับตรงนี้ก็มีการติดตั้งมาตั้งแต่โรงงานเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับ Hilux Revo เองนะครับก็เรียกว่ารองรับน้ำมันนะครับสูงสุดถึง บี ยี่สิบ โดยที่ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเลยนะฮะซึ่งตรงนี้ถือว่า เป็นเทคโนโลยีเครื่องยนต์ดีเซลที่ได้รับความยอมรับอย่างสูงนะครับแล้วก็สามารถ รองรับมาตรฐานของ น้ำมันดีเซลสูงสุดถึง บี ยี่สิบ นะครับโดยไม่โดยไม่เกิดผลกระทบอะไรนะครับมาดูด้านหลังนิดนึงนะฮะ ก่อนจะถึงด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของแหนบนะครับที่ ผมภูมิใจนำเสนอนะครับแม้ว่าคันนี้เนี่ยจะเป็นแหนบแบบห้าชิ้นเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่เราก็มีการปรับเรื่องของโชคอัพนะครับที่มีค่า K ที่ดีขึ้นนะครับทำให้เกิดการ เรียกว่า ดูดซับแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนได้เป็นอย่างดีนะครับ ช่วงล่างใหม่ของเราเนี่ยเรียกว่าเรียกว่าช่วงล่าง Super Flex Suspension นะครับ เราภูมิใจนำเสนอโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวที่เป็นแหนบสามชิ้นนะฮะจะอยู่ในรถรุ่นยกสูงทั้งแคปแล้วก็สี่ประตูนะฮะ มันเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ อันที่จริงนะครับอยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสเข้ามาลองแต่ถ้ายังไม่มีโอกาสนะครับผมขออนุญาตนำเสนอคร่าวๆนั่นก็คือจากเดิมเนี่ยที่เรามีการใช้แหนบห้าชิ้นนะฮะ แหนบห้าชิ้นนะครับมันก็จะมีเรื่องของความกระด้างเข้ามาอยู่อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วแต่เรื่องการบรรทุกเนี่ย มันจะทำได้ดีมากๆนะครับ แต่พอเวลา วิ่งโดยที่ไม่มีน้ำหนักบรรทุกก็อาจจะมีอาการกระด้างนะครับดังนั้นโตโยต้าเนี่ยรับเอาเสียงของผู้บริโภคเอามาใช้ในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์นะครับรอบนี้นะครับใน ไมเนอร์เชนจ์ รอบนี้เนี่ย ก็เลยกลายเป็นแหนบสามชิ้นในรุ่นยกสูงนะครับซึ่งแหนบสามชิ้นก็มีความกังวลว่าเอ๊ะมันจะมีการรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดีเท่าเดิมไหมนะครับบอกได้เลยนะครับว่า ดีเท่าเดิมเพราะอะไรเพราะว่า แหนบเนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันคือ เค หนึ่ง กับ เค สอง เค หนึ่ง ก็จะเป็นตัวสอง สองตัวบนนะฮะ สองตัวบนพวกนี้ก็เวลาที่ น้ำหนักบรรทุกน้อยๆนะฮะมันก็สองตัวบนเนี่ยทำงานเป็นหลักเลยแต่เมื่อไหร่ที่มีการน้ำหนักบรรทุกหนักมากๆนะครับมันก็จะไปชนอยู่ที่ตัวแหนบ เค สอง คือตัวด้านล่างนะฮะทำให้สามารถรับน้ำหนักได้เทียบเท่ากันกับแหนบเหล็กกล้าแบบห้าชิ้น นอกจากนั้นนะครับที่แหนบสามชิ้นเนี่ยทำให้เกิด เรื่องของความนุ่มนวลมาเนี่ย เพราะว่ามีการใช้วัสดุที่เป็นเหล็กที่เรียกว่า High Tensile Steel นะครับ High Tensile Steel คืออะไรนะครับก็คือเป็นเหล็กที่ ทนแรงดึงสูงนะครับใช้ในอุตสาหกรรมที่ อย่างเช่นการผลิตโครงสร้างตัวรถที่ต้องการน้ำหนักเบานะครับแต่ว่ามีความยืดหยุ่นได้ดีมีการให้ตัวที่ที่สูงนะครับแล้วก็ทนต่อแรงดึงได้ดีนะครับซึ่งเป็นวัสดุที่คุณภาพสูงนะครับแล้วก็ได้เรื่องของความนุ่มนวลแต่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งเต็มเต็มเปี่ยมนะฮะ เอาละครับมาดูเรื่องของด้านหลังนะครับที่เป็นไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบใหม่นะฮะซึ่ง โคมของไฟท้ายนะครับก็ ถ้าจะว่าไปแล้วนะครับถ้าเอามาประกบสองข้างซ้ายขวาก็จะกลายเป็นเลขแปดไปเลยนะครับ <laughs> จะมีเป็นไฟ แอล อี ดี แบบ Light Guiding ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย สวยงามมากๆนะครับส่วนตัวผมเองผมชอบมากนะฮะโดยเฉพาะเวลาที่เปิดไฟตอนกลางคืนเนี่ยมองเห็นชัด แล้วก็ โดดเด่นเป็นสง่ามาแต่ไกลเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดู อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ภูมิใจนำเสนอนะครับนั่นก็คือเรื่องของภายในนะฮะสำหรับตัวรุ่นที่เป็นภาษาบ้านๆเรียกว่าตัวเตี้ยที่เป็นตัว Z Edition นะครับที่ได้รับความนิยมอย่างสูงเนี่ย ภายในนะครับก็ เรียกว่าทำมาค่อนข้างดีเลยนะครับในส่วนของ ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะเป็น เบาะผ้าคุณภาพสูงนะครับสีดำนะครับซึ่งก็ ระบายความร้อนได้ดีนะฮะ ถ้าหาก จอดในที่ที่เป็น เรียกว่ายังไงอ่ะกลางแดดเนาะบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะครับก็ ไม่ค่อยอมความร้อนเท่าไหร่ถ้าเปรียบเทียบกับเบาะหนังนะครับก็ดีไปคนละแบบนะครับ มาพร้อมกับแน่นอนครับ Toyota ให้มาก็คือ พวก อุปกรณ์พื้นฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็น ระบบเบรก เอ บี เอส หรือว่าช่วงล่างที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ถุงลมเนี่ยสามตำแหน่งซ้ายขวานะครับแล้วมีตรงหัวเข่าด้วยเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นเดียวกันเรียกว่าให้มามากนะครับมากพอสมควรเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือ ตอนนี้ถือว่าเป็นเจ้าแรกเลยนะครับในท้องตลาดนะฮะครับสำหรับสิ่งที่เป็นออปชันที่ผมเรียกว่าน่าจะเหนือกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกันนะครับนั่นก็คือ เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสแบบแปดนิ้วนะครับซึ่งมาพร้อมกับ การรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เรียกว่าสามารถเชื่อมต่อเรื่องของความบันเทิงนะครับเชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือได้นะครับเราสามารถเล่นเพลงจาก JOOX นะครับหาเส้นทางนะครับจาก Google Map นะครับแล้วก็ หลายๆ หลายๆแอปพลิเคชันที่อยู่ในโทรศัพท์นะครับแต่อย่างเช่นในส่วนของ Android Auto นะครับก็รองรับเรื่องความบันเทิงได้อย่างหลากหลายเช่นเดียวกันนะฮะ นอกจากนั้นนะครับ สำหรับเจ้าเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสแปดนิ้วตัวนี้เนี่ยยังรองรับระบบของ Toyota ที่เรียกว่า T-Connect Telematics นะครับซึ่งมันมีออปชันที่สามารถ ตรวจสอบพิกัดของตัวรถนะครับว่าณขณะนี้เนี่ยตัวรถเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับในกรณีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัยนะฮะ มีมาให้ตั้งแต่ทุกเกรดรุ่นเลยนะครับสามารถใช้ระบบนี้ได้ทุกคันนะครับของ Hilux Revo Minor Change สองพันยี่สิบ ตรงนี้นะฮะ ซึ่ง ครับผม
ลองใช้งาน
ครับซึ่งในส่วนของเครื่องเสียงตัวนี้นะครับ จะต้องมีการเชื่อมต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับที่ที่เป็นแอปพลิเคชันที่เรียกว่า T-Connect นะครับก็จะมีฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่ สามารถเข้าไป track ตำแหน่งที่อยู่นะครับสามารถ
ไปดาวน์โหลดได้ใช่ไหม
รอง อะไรนะฮะ
ดาวน์โหลดเอาใช่ไหม
ใช่ดาวน์โหลดผ่าน App Store นะครับถ้าเป็น Android นะครับแล้วก็ เอ้ยถ้าเป็น iOS ที่ App Store นะครับแล้วก็ถ้าเป็น Android ก็จะเป็นที่ Play Store นะครับซึ่ง ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับอัพ โหลดแอปเข้ามาจากนั้นก็ทำการลงทะเบียนแล้วก็ ใส่ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถก็คือพวกเรื่องของ เลขตัวถังนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับเพื่อที่ทำการเชื่อมต่อตัวรถเข้ากันกับโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งจะเราจะสามารถใช้ประโยชน์จากแอปพลิเคชันนี้ก็คือสามารถใช้ ตรวจสอบว่าตำแหน่งที่ตั้งของตัวรถปัจจุบันนี้อยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้มีประโยชน์มากๆนะครับในกรณีของอย่างเช่นว่าธุรกิจนะครับที่มีการใช้รถขนส่งเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ มีรถไปหลายๆคันนะครับไปตามเส้นทางต่างๆแอดมินหรือว่าผู้ควบคุมระบบเนี่ยสามารถตรวจสอบได้นะครับว่า รถแต่ละคันเนี่ยอยู่อยู่ในจุดไหนวิ่งตามเส้นทางหรือไม่ส่วนส่วนมากเนี่ยธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับการขนส่งเนี่ยเขาจะมีการไปติดตั้งเพิ่มเติมซึ่งตรงนั้นก็จะต้องเสียค่าอุปกรณ์นะครับ
ตัวนี้จัดมาให้แล้ว
แต่ว่าตัวนี้นี่คือจัดมาให้เรียบร้อยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ไม่มีน่าจะยังไม่มียี่ห้อไหนทำตอนนี้นะฮะ ส่วนของเครื่องเสียงที่ ระบบ T-Connect ที่ที่มีประโยชน์เพิ่มเติมก็คือเราสามารถเชื่อมต่อเข้ากับ call center นะครับโทรไปหา call center ของ Toyota นะครับเพื่อที่จะ ขอเส้นทางในกรณีที่เรา ไปในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยอย่างเช่นในกรุงเทพ ที่เป็นตอกซอกซอยต่างๆนะครับเราก็แจ้งเขาว่าต้องการจะไปซอยนั้นซอยนี้หรือไปพิกัดนั้นพิกัดนี้เขาก็จะมีการส่งเส้นทางมาให้เราก็สามารถกดเข้าไปที่โทรศัพท์กดรับเส้นทางแล้วก็จะมาโผล่ที่หน้าจอเลยนะครับก็สามารถนำทางไปได้ผ่านเครื่องเสียงไปได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีฟังก์ชันที่สามารถ ขอความช่วยเหลืออย่างเช่นกรณีรถเสียนะครับก็สามารถติดต่อเข้าไปที่ call center นะครับกดโทรผ่านเครื่องเสียงไปเลยนะฮะเขาก็จะมี การ ติดต่อกับหน่วยบริการหรือว่าศูนย์บริการใกล้เคียงเพื่อทำการเข้าช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วนะครับนอกจากนั้นนะครับในกรณีที่ จะมีปุ่ม เอส โอ เอส ที่ ช่วยเหลือ ภาวะฉุกเฉินทางสุขภาพด้วยนะครับอย่างเช่นบางท่านมีโรคประจำตัวโรคหัวใจโรคอะไรที่มันอาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้นะฮะก็ สามารถกดปุ่ม เอส โอ เอส นะครับ call center ก็จะ ส่งความช่วยเหลือไปยังพิกัดตำแหน่งที่ตัวรถอยู่นะครับ กับศูนย์บริการทางสุขภาพที่ใกล้เคียงที่สุดณตรงนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่ Toyota พยายามจะทำขึ้นมาเพื่อ รองรับการใช้งาน ในยุคปัจจุบันนะครับที่ให้ให้เหมาะสมกับ ปรัชญาขององค์กรที่เรียกว่าเป็นองค์กรแห่งการขับเคลื่อนนะครับก็ Toyota จะเป็นคอนเซ็ปต์ประมาณนี้ณปัจจุบันนี้นะฮะ นอกจากนั้นนะครับเรื่องของ ความปลอดภัยหรือความสะดวกสบายอื่นๆนะครับ Toyota ก็มีให้มาหลากหลายด้วยนะครับเดี๋ยว สำหรับออปชันในรุ่นที่เห็นอยู่นี้นะครับอาจจะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับที่ให้มาอาจจะไม่มีอะไรหรูหรามากนะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นความจำเป็นเนี่ยมีมามีมาให้ครบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าสาย สายรถแต่งนะครับอาจจะชอบนะครับก็คือเรื่องของโหมดการขับขี่นะฮะที่มีทั้ง Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับตรงนี้เนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับก็จัดมาให้โดยเฉพาะในคันนี้นะครับสี่ประตูรุ่นตัวเตี้ยนะครับก็เป็นมี Power Mode นะครับกดปุ๊บ ก็ โหมดขับขี่ที่เรียกว่า เหยียบปุ๊บเนี่ยคือหลังติดเบาะเลยนะครับทันใจนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องยนต์กันดีกันกันดีไหมฮะเพราะว่า
ด้านหน้าก็ปกติใช่ไหมครับ
ปกติเลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนิดหนึ่งนะครับว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาบ้างนะครับซึ่ง เจ้า Revo สองพันยี่สิบ ไมเนอร์เชนจ์ นะครับก็ยังคงมีเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ แล้วก็ สองพันแปด เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองพันสี่ นะครับเดี๋ยวให้ดูเปิดฝาเครื่องให้ดูนิดหนึ่งครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ เครื่อง สองพันสี่ นะฮะ แรงม้านะครับอาจจะเท่าเดิมนะครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สี่ร้อยนิวตันเมตรนะครับซึ่งปกติก็ประสบการณ์การขับก็บอกได้เลยนะครับว่าเครื่องแรงมากๆนะครับแล้วก็ ในเรื่องของความประหยัดนี่คือทำได้ยอดเยี่ยมนะฮะแต่ปรากฏว่าใน ไมเนอร์เชนจ์ รุ่นนี้นะครับถึงแม้แรงม้าแรงบิดจะเท่าเดิมนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือเรื่องของความประหยัดครับ เพราะได้มีการปรับจูนเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ อี ซี ยู นั่นเองนะครับก็ทำให้เครื่องยนต์เนี่ย มีประสิทธิภาพมากขึ้นในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับ ส่วนในเครื่อง สองพันแปด นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนครับ มีการเพิ่มแรงม้าจากเดิมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะครับขยับเพิ่มสูงขึ้นถึงสองร้อยสี่แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยสูงสุดถึงห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับ เรียกว่าถูกใจสายแรงสายลุยสายโหดนั่นเองครับ <laughs> ก็ เครื่อง สองพันแปด นะครับทำไมถึงแรงม้าแรงบิดเพิ่มสูงขึ้นถึงขนาดนั้นนะครับเพราะมีการปรับขึ้นมาอย่างน้อยสามอย่างนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือตัวเทอร์โบนะครับที่มีการเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะครับซึ่ง แน่นอนครับใบพัดใหญ่ขึ้นนะครับใบพัดใหญ่ขึ้นนะครับก็ทำให้อัดอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะครับซึ่ง มีการลดแรงเสียดทานนะครับตัวใบพัดนะครับโดยการเพิ่มแบริ่งที่คุณภาพสูงมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือการลดแรงเสียดทานในส่วนของ ลูกสูบ แล้วก็แหวนลูกสูบนะครับมีการเคลือบสารที่เรียกว่า Diamond Like Coating นะครับซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจะให้ความแข็งแรงแล้วก็มีส่วนช่วยทำให้ลดแรงเสียดทานในกระบอกสูบนะครับทำให้ในขณะที่ มีการเผาไหม้นั้นนะครับก็เป็นไปอย่างลื่นไหลนะครับลดแรงเสียดทานได้ดีมากๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆก็คือเรื่องของ หัวฉีดเทคโนโลยีหัวฉีดที่เรียกว่า ไอ อาร์ นะครับของ Denso นะครับ น่าจะเป็นเทคโนโลยีที่สูงสุดแล้วของเครื่องเครื่องหัวฉีด เครื่องยนต์ดีเซลในปัจจุบันนี้นะครับซึ่ง ระบบหัวฉีด ไอ อาร์ ตัวนี้นะมันจะมันจะมีการติดตั้ง เซ็นเซอร์เข้าไปที่หัวฉีดในแต่ละหัวฉีดเนี่ยเป็นอิสระจากกันนะครับ เซ็นเซอร์จะตรวจจับอะไรบ้างครับไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงดันนะครับในกระบอกสูบจากนั้นก็จะนำมาทำการคำนวณเพื่อที่จะ ฉีดจ่ายน้ำมันให้เหมาะสมในแต่ละกระบอกสูบนั่นเอง ส่งผลทำให้การฉีดจ่ายน้ำมันเป็นไปอย่างเหมาะสมนะครับซึ่งทำให้เกิดการเผาไหม้ที่สะอาดหมดจดแล้วก็ใช้น้ำมันทุกหยดอย่างคุ้มค่านะครับอันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีสามอย่างเนี่ยส่งผลทำให้เครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปด จี ดี Super Power Generation ที่ สอง ของ Hilux Revo เนี่ย ประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าขยับเป็น สองร้อยสี่ แรงม้าแล้วก็ แรงบิดนะครับก็ขยับมาสูงสุดถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับเหมาะสำหรับขาลุยขาโหดนะฮะ ก็ เครื่องยนต์ของ Toyota แน่นอนนะครับก็ ไว้วางใจได้มาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนนะครับความทนทานนะครับการดูแลรักษาที่เรียกว่า ประหยัดเงินในกระเป๋านะครับศูนย์บริการ Toyota เอง ก็อยู่ในครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้นะครับคือเข้าใกล้ที่ไหนอยู่ที่ไหนก็สามารถรับบริการได้ที่ศูนย์บริการใกล้บ้านนะครับโดยเฉพาะที่สาขาท่าตูมแห่งนี้นะฮะก็นอกจากจะมีศูนย์บริการหลังการจำหน่ายปกติแล้ว ยังมีศูนย์บริการซ่อมตัวถังและสีมาตรฐานโตโยต้านะครับก็คือ ยกเอาศูนย์ซ่อมตัวถังและสีนะครับมาไว้ที่สาขาท่าตูมด้วยปกติแล้วศูนย์ซ่อมตัวถังและสีเนี่ย จะมีเฉพาะที่สำนักงานใหญ่เท่านั้นนะฮะแต่ว่าสาขาท่าตูมเนี่ยอยู่ค่อนข้างไกลนะครับก็เลยมีการเปิดเพื่อที่จะรองรับการให้บริการกับลูกค้าแถบนี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็ เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ Hilux Revo ไมเนอร์เชนจ์ สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวคงจะได้ไปดูในรุ่นที่มีออปชั่นสูงๆมากกว่านี้นะครับเพราะว่าคันนี้เป็น รุ่นตัวเตี้ยนะครับซึ่งเหมาะสำหรับการนำไปตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ